ด้วยความเคารพนะไม่ใช่แค่เราสองคนไม่ใช่แค่เจาะลึกทั่วไทย ในแวดวงการเมืองและในหมู่ราชการเขาก็มีคำถามประชาชนทั่วๆไปเขาก็มีคำถาม เขาถามกันสองคำถามคำถามที่หนึ่งก็คือครม.อิ๊งค์ 2จะอยู่ได้อีกกี่วัน
เป็นวันเลยนะ
และในแต่ละวันจะอยู่กันเป็นสุขไหม
เออ
ที่สำคัญที่สุดก็คือครม.อิ๊งค์ 2จะมีพละกำลังจะมีพลังในการเคลื่อนการบริหารราชการแผ่นดินหรือไม่
ถ้าข้าราชการเขากลัวเขาเกียร์ว่างกัน
ด้วยความเคารพนะ
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่ในหมู่ราชการมีคำถามทำนองนี้
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ในสังคมการเมืองเขาเริ่มตั้งคำถามกันทำนองนี้
ค่ะ
มันจะเกิดอะไรตามมาทราบไหมครับ
อะไรคะ
มันจะเกิดเกียร์ว่างในระบบบริหารราชการแผ่นดิน
แล้วไม่ได้เกิดกระทรวงเดียวนะเกิดแพร่กระจายกันไปหมดน่ะ
ราชการ เขาก็จะดึงเชงเพื่อรอความชัดเจนทางการเมือง
ใช่ไม่อยากเสี่ยง
เขาจะรอดูว่าสุดท้ายปลายทางใครจะเข้ามาเป็นเจ้านายเขา
อืม แล้วจะไปฟังคำสั่งคนนั้น
และสุดท้ายปลายทางเขาจะฟังใครดี
เออ
ดังนั้น มันเป็นธรรมชาติของราชการเขาจะเอามือล้วงกระเป๋าแล้วก็ยืนดูอยู่เฉยๆรอความชัดเจน
สั่งอะไรมาก็ ชงไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เมื่อเกิดเกียร์ว่างในกลุ่มราชการ
เรื่องใหญ่นะคะ
ฝ่ายการเมืองทุกกระทรวงทบวงกรมทำอะไรไม่ได้หรอก
ใช่ถ้างานมันไม่เดือนอะงานมันไม่ขับเคลื่อนอะ
เมื่อฝ่ายนโยบายฝ่ายการเมืองที่บริหารราชการแผ่นดินในแต่ละกระทรวงทำอะไรไม่ได้เพราะราชการเกียร์ว่าง
อืม
มันจะเกิดอะไรขึ้นในภาพรวมๆมันจะเกิดเกียร์ว่างในระบบบริหารราชการแผ่นดิน
ทั้งระบบ
สถานการณ์อย่างนี้น่ากลัว ไม่แค่นั้นนะ
ค่ะ
มีคนตั้งข้อสังเกต อย่างเมื่อคืนก็มีคนตั้งคำถามกับผม
ค่ะ
บอกหมาแก่ ในช่วง3 เดือนนับจากนี้กรกฎาสิงหากันยา
โอ้โห
ทั้งพ่อทั้งลูกชินวัตร
อืม
มีคดีอิลงตรงนังเต็มไปหมดเลย
ต้องมานั่งเคลียร์คดีพวกนี้แหละ
เฉพาะวิ่งสู้คดีก็หมดเวลาแล้วก็หมดสมาธิแล้ว
หมดเวลาละ ไม่ต้องไปทำอย่างอื่น
มันไม่เหลือพลังในการที่จะมาเคลื่อนราชการบริหารแผ่นดินหรอก
อืม
ผู้ใหญ่ท่านนั้น ฟันธงเปรี้ยงไปเลย
ว่า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคดีอิลงตรงนางในส่วนของคุณทักษิณ
ค่ะ
ถ้าคุณทักษิณเดี้ยงรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็เดี้ยงตาม
อืมเขาเชื่อแบบนั้น
เขาเชื่อกันอย่างนั้น
เขาเชื่อเช่นนั้น
เขาเชื่อกันอย่างนั้น ผมก็ชักสงสัยแล้วคุณทักษิณใน3 เดือนนี้มีคดีอะไร
โอ้ไปดูกันไหม
ไปดูกันนิดนึงไหม
อ่ะไปย้อนดูกันนิดนึงยังจำกันได้ไหม
ว่ากันที่จริงนะคุณทักษิณเนี่ยเหลืออยู่2 คดี
ณตอนนี้
แต่เป็น2 คดีที่จะทำให้3 เดือนนับจากนี้ชีวิตของคุณทักษิณยุ่งเหยิง
ไม่มีความสุข ไม่มีความสุข
และลุ้นระทึกได้ทุกวันจะกลับเข้าคุกอีกครั้งหรือไม่
ค่ะ ใช่โดยเฉพาะเดือนสิงหาคม
ถูกไหม อ่ะโอเคไปดูกันสักนิดสิครับเริ่มจากคดี 112 ศาลอาญา
ค่ะ ศาลอาญาคดี112จำกันได้ใช่ไหมเหตุเกิดตั้งนานนุมเนและปี58โน่นน่ะแต่ย้อนเนี่ยมาเป็นคดีตอนเนี้ย
ไปพูดที่เกาหลีแต่สะเทือนมาถึงประเทศไทย
ปี 58 ใช่ค่ะ
ไปพูดตั้งแต่เมื่อปี
นี่ปี
58 แต่กลับมาเป็นคดีขึ้นศาลอาญาพ.ศ.
68 ใช่กลับมาหลอน
2568 คดีนี้มันเคลื่อนถึงขั้นสืบพยานไปดูกันสักนิดหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขณะนี้มาถึงช็อตสืบพยานแปลว่ามันใกล้จบแล้ว
ค่ะไคลแม็กซ์สุดท้ายใช่ไหม
ศาลอาญานัดสืบพยานโจทก์รวมทั้งสิ้น
สืบพยานฝ่ายโจทก์ 10 ปากระหว่างวันที่1ถึง3กรกฎาคม68ก็คือ1 2 3กรกฎาคมช่วงนี้เลยพอดีเลยเมื่อวาน
เมื่อวานก็มี
วันนี้และพรุ่งนี้
วันนี้ก็มีพรุ่งนี้ก็มี
พรุ่งนี้ด้วย อันนี้ฝ่ายโจทก์นะสืบพยานฝ่ายโจทก์
สืบพยานฝ่ายจำเลย14ปาก
วันที่15 16แล้วก็วันที่22 23กรกฎาคมเดือนนี้เหมือนกัน
หมายความว่าเดือนนี้ทั้งเดือน
สืบพยานฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยให้ครบ
คุณทักษิณก็ต้องเททุกอย่าง ให้กับคดี112ของตัวเอง ประคองไม่ดีติดคุกนะ
ค่ะ
ประคองไม่ดีติดคุกนะ บริบททางการเมืองนาทีนี้ ที่เห็นกันมา ดูเหมือน ตระกูลชินภูมิคุ้มกันบกพร่องลงไปทุกวันทุกวันนะ
ช่วงเนี้ย
ดังนั้นในแวดวงการเมืองเขาก็ เริ่มพนันขันต่อกันแล้วล่ะคุกไม่คุก อีกคดีหนึ่งคดีชั้น
ใช่ค่ะ
14คดีนี้ไปอยู่ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองคดีนี้ศาลอาญาศาลฎีกา
แผนกคดีอาญา ค่ะ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญา
ใช้อำนาจของตัวเองยกขึ้นมาไต่สวนเองไต่สวนว่าไอ้เรื่อง
ใช่แล้ว
ชั้น14ไอ้เรื่องคุณทักษิณ ป่วยทิพย์คุณทักษิณ ติดคุกทิพย์
ไม่ได้ติดคุกแม้สักวันเดียว
ประมาณนั้นจริงหรือไม่
ค่ะ
ก็ต้องไต่สวนเพื่อแสวงหาข้อเท็จจริง
ค่ะ
โอเคศาลฎีกาเริ่มนัดไต่สวนแสวงหาข้อเท็จจริงตั้งแต่วันที่13มิถุนายน68
วันนั้นเป็นการนัดไต่สวนผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
นัดอีกทีวันที่
4 กรกฎาคม 68 รอบนี้จะเป็นการนัดไต่สวนกลุ่มแพทย์และก็พยาบาลที่เกี่ยวข้องซึ่งในกลุ่มนี้มีแพทย์หญิงรวมทิพย์สุภานันท์รวมอยู่ด้วยจำชื่อนี้ได้ใช่ไหม
8 กรกฎาคมเป็นอีกนัดที่จะมีการไต่สวน
เป็นเจ้าหน้าที่พัสดีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ประจำเรือนจำพิเศษกรุงเทพที่ปฏิบัติหน้าที่ขณะส่งตัวคุณทักษิณไปที่ชั้น 14 โรงพยาบาล
ขยับไปอีกทีวันที่15กรกฎาคม
ตำรวจ รอบนี้จะนัดไต่สวนผู้บริหารกรมราชทัณฑ์เรือนจำพิเศษกรุงเทพมีคุณสาการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์คนปัจจุบันรวมอยู่ด้วยจำได้ใช่ไหม
วัน ที่18กรกฎาคม
ก็จะมีการนัดไต่สวนต่อเนื่องค่ะ
25กรกฎาคม
ยาวไปถึง25กรกฎาคมและ30กรกฎาคมก็นัดไต่สวนต่อเนื่องค่ะ
โอเคสรุปก็คือกรกฎาคมทั้งเดือน
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ชีวิตของคุณทักษิณ
ไม่ต้องทำอะไรเนี่ยแหละรอ2 คดีเนี้ย
จะไอ้ลุงตุงนางอยู่กับไอ้สองคดีนี้เนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
แล้วกระพริบตาไม่ได้ทั้งสองคดีนะ พูดกันเลยนะ
ค่ะ
กระพริบตาไม่ได้ทั้งสองคดีนะ
ลุ้นด้วยใจระทึก
ผลของทั้งสองคดีน่าจะไปปรากฏช่วงสิงหาหรือกันยา
ต้นกันยาเขาว่าอย่างนั้น
คำถามก็คือในสถานการณ์ที่ คุณทักษิณอิลงตรงนังอยู่กับคดีความ ไม่มีสมาธิที่จะมาช่วย ผลักอะไรต่อมีอะไรหรอก
ค่ะเคลียร์คดีตัวเองก่อน
ถูกไหม เฉพาะเรื่องของตัวเองก็จะแย่แล้ว
ดูเรื่องของตัวเองก่อน ค่ะ
ดังนั้นจึงเริ่ม
มีคำถามว่า
มีความปรารถนาที่ดีๆจากใครหลายๆคนไปถึงนายกอิ๊ง
ค่ะ ว่า
นายกอิ๊งครับ เกมโอเวอร์แล้ว ลาออกเถอะ
อ๋อนี่คือหวังดีใช่ไหม
ดีกับตัวเองและดีกับส่วนรวมด้วย
อันนี้คือหวังดีใช่ไหม
ผมก็จะว่าหนึ่งในหลายๆคนที่เริ่ม นายกครับเกมโอเวอร์แล้วก็คืออดีตนายกอดีตเลขานายก
คนที่เราจะคุยด้วยป่ะ
คุณสุรนันท์เวชชาชีวะ
สุรนันท์เวชชาชีวะ อดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะสวัสดีค่ะพี่ปุ้มสุรนันท์ค่ะ
สวัสดีครับคุณสุรนันท์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดนัยคุณอมรรัตน์ครับสวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมครับ
โอเค
ค่ะ
พี่ดนัยสรุปไปแล้วนี่ผมไม่ต้องพูดแล้วมั้ง
ผมสรุปไปแล้ว
<laughs> ยัง
คือผมเอาบรรทัดสุดท้ายมาเป็นพาดหัวข่าว
เท่านั้นเองแต่ยังไม่มีไส้ในอธิบาย
บรรทัดต่อไป อธิบายทำไมจึงกราบเรียนท่านนายกอิ๊ง เกมโอเวอร์แล้วลาออกเถอะ ต่อไปนี้คือคำอธิบาย
ขอขยายความอธิบาย
โน้มน้าวให้นายกอิ๊งแกโอเคด้วยสักนิดสิครับจะโน้มน้าวอย่างไรครับ
เชิญค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ได้พูดมาสักพักแล้วนะครับคือจริงๆแล้ว พอมีเรื่องคลิปหลุดเนี่ย หนึ่งเนี่ยผมเห็นด้วยกับพี่ดนัยอมรรัตน์คุณอมรรัตน์ว่าท่านนายกควรจะขอโทษในความผิดพลาดตรงนั้น
ค่ะ
ครับ
แล้วผมก็เชื่อผมก็เห็นด้วยว่าประชาชนคนไทยอ่ะมีช่องว่างที่จะให้อภัย
ครับ
นะครับแต่พอเป็นการขอโทษที่ไม่เต็มปากเต็มคำช่วงแรกใช้คำว่าขออภัยเพิ่งมาขอโทษจริงๆเมื่อวานแต่ก็ขอโทษที่ทำให้ถูกใจหรือไม่ถูกใจ
ค่ะ ใช่
มันไม่ใช่เรื่องนั้นเลย
มัน ไม่ใช่วิถีของการเมืองหรือคนที่สาธารณชนจะยอมรับได้
ครับ
ใช่
ผมน่ะบอกท่านนายผมน่ะออกรายการหลายรายการว่า ให้ท่านนายกลาออกตั้งแต่ตอนที่คลิปหลุดแล้ว
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นความผิดเฉพาะตัวอันนี้ต้องให้ชัดก่อนนะครับเพราะว่า
ครับ
สภานะไม่ได้ทำอะไรผิด
ใช่ใช่นี่
ครับ
การเรียกร้องยุบสภาเนี่ยไม่ควรเกิดขึ้นมันเป็นความผิดเฉพาะตัว
ความผิดเฉพาะตัว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และการแสดงความรับผิดชอบตรงนั้นเนี่ย ผมก็คิดมาล่วงหน้าแล้วแหละว่ามันจะไม่ทำให้ท่านนายกต้องเผชิญกับคดีความหลายๆคดีความที่ตามมา
ครับ
นะครับทีนี้ท่านนายกเลือกวิธีที่จะเดินต่อไม่ลาออกไม่ยุบสภาเดินต่อ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
พอมันเดินต่อเนี่ยแน่นอนก็จะมีผู้ร้องในแต่ละขั้นตอน
อืม
นะครับถามว่าการร้องศาลรัฐธรรมนูญผมต้องบอกคุณดนัยกับคุณอมรรัตน์หลายคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินเนี่ยผมก็ไม่ได้เห็นด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นคดี อย่างยุบพรรคอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะผมคิดว่าพรรคการเมืองมันเป็นเรื่องของประชาชน
อืม ครับ
อืม
นะฮะเป็นเรื่องของสมาชิกพรรคแล้วไปตัดสิทธิการเมืองซึ่งผมก็เคยโดนนะ
ครับ
ครับ
ค่ะเข้าใจเข้าใจ
111 รอบแรก
ครับ
อืม
แต่ว่าอย่างคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยที่ผมทำงานให้ด้วยเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่า จริงๆนายกรัฐมนตรีเนี่ยควรจะมีอำนาจในการโยกย้ายข้าราชการ
อืม
นะครับคือไปย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรีเนี่ยถ้าผิดเนี่ยก็เป็นอยู่ที่เรื่องของศาลปกครอง
ครับ
ถูกไหมครับแต่
ครับ
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญมาตัดสิทธิ์
อืม
แต่ในกรณีของนายกแพทองธารเนี่ยก็ต้องขออนุญาตพูดตรงๆว่า นายกแพทองธารเนี่ยผิด ทั้ง ในความรู้สึกของประชาชนแล้วก็ที่ศาลรับเรื่องเมื่อวานเนี่ยมันเห็นชัดว่า ผิดในเรื่องของ จริยธรรมร้ายแรงนะครับแล้วจริยธรรมร้ายแรงเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องความมั่นคงของประเทศด้วย
ครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เรื่องนี้นายกแพทองธารปฏิเสธไม่ได้เลย
ครับ
แล้วผมก็คิดว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญรับพิจารณาเมื่อวานนี้
ครับ
แล้วก็มีสั่งการสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย เรื่องนี้ ตรงตัวที่สุดเป็นเรื่องหนึ่งที่ตรงตัวที่สุดเพราะมันเป็นเรื่องคุณสมบัติของความเป็นรัฐมนตรี
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีปัญหาอีก
อืม
เพราะว่าคุณสมบัติของความเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนายกรัฐมนตรีมันเป็นตำแหน่งที่อุปโลกขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
นะครับชื่อในระบบ รัฐสภาเนี่ยอย่างที่ฝรั่งเขาบอกว่าPrime Minister เนี่ยเป็น first among equal คือจริงๆเขาเป็นรัฐมนตรีคนหนึ่ง
ครับ
และคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีก็คือคุณสมบัติของรัฐมนตรีคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีไม่ได้มีเขียนแยกไว้นะ
ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของรัฐมนตรีเนี่ย เมื่อสั่งให้หยุดให้ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยคุณแพทองธารจะต้องมีการถูกตั้งคำถามอีกว่า แล้วเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมได้หรือเปล่า
นี่ไง
ค่ะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ผมมองในระยะยาวสำหรับตัวคุณแพทองธารเอง สำหรับ ประเทศชาติเองด้วย
ครับ
เราให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยมาติดอยู่ในกับดัก ของกฎหมายของการติดคดีไม่ได้
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วนายกรัฐมนตรีในการติดกับดักของกฎหมายเนี่ยมันไม่ใช่ติดกับหมายอย่างเดียววันนี้ต้องต่อสู้กับสมเด็จฮุนเซนซึ่งสมเด็จฮุนเซน ก็เสมือนว่าผมไม่เห็นด้วยกับการให้คุณสมเด็จฮุนเซนมาแทรกแซงการเมืองไทยแหละแต่ถ้าสมเด็จฮุนเซนมีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ามีอำนาจเหนือนายกรัฐมนตรีในลักษณะเป็นลูกไก่อยู่ในกำมือเพราะฉันจะปล่อยคลิปเมื่อไหร่ก็ได้อะไรเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ย
ครับ ครับ
มันกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้นนายกแพทองธารเนี่ยถ้าวันนี้เสียสละลาออก
อืม
หนึ่งเนี่ยนะครับคดีศาลรัฐธรรมนูญหลุดทันทีเลยนะ
หยุดเลยเหรอฮะหยุดเลยเหรอฮะ
คือตกอะ
หลุด
ตกครับเพราะว่า
ตีตกหลุดใช่ไหม
ไม่ต้องมาวินิจฉัยและนี่ว่าความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดหรือไม่สิ้นสุด
อ๋อหลุดหมายถึงหลุดไม่ต้องเดิน
ครับ ครับ
หลุดจาก
ต่อหลุดจากคดี
คือคดีเนี้
จบเลย
ยจบ
อืมค่ะ
แต่คดีที่ปปช.ที่จะไปฟ้องศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองนะมันก็เดินต่อ
ค่ะ
ครับ
นะครับหรือคดีที่คุณสมชายแสวงการไปฟ้องที่กองปราบ
ค่ะ
นั้นก็ยาวกระบวนการยาว
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งทางการเมืองจบแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าหลายๆเรื่องเนี่ยนะ ก็จบกันไปนะถอนได้ก็ถอน
ครับ
อืม
ครับ
เชื่อเถอะมันได้จบไป
อืม
แล้วก็ในเรื่องของการที่จะเปลี่ยนหน้าคนขึ้นมาสู้กับ
อืม
ปัญหาต่างๆของประเทศเนี่ย มันก็มีความจำเป็นถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
จะเป็นอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริ จะเป็นคุณอนุทินถ้าเกิดเคลียร์กันได้จะเป็นคุณพีรพันธ์
อืม
ผมไม่ว่าจะเป็นใครก็ได้ที่อยู่ในลิสต์
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีและอยู่ในระบบเนี่ย
ก็ให้มาตามระบบก็แล้วกัน
เออเดินตามระบบต่อ
ขอให้มาตามระบบ
ค่ะ
ครับอืมอืม
นะครับขอให้มาตามระบบซึ่งผมก็เชื่ออย่างนะ ว่าทหารไม่อยากรัฐประหาร
ครับ
ค่ะ
ประชาชนไม่อยากให้คนมีการรัฐประหาร
ค่ะ
แต่ระบบมันต้องเดินได้
ครับ
ถ้าคุณแพทองธารลาออกวันนี้ พูดได้เต็มปากว่าช่วยรักษาระบบ
ช่วยรักษาระบบอืม
ใช่แล้วคุณแพทองธารเองเพิ่งอายุ
อืม
39 40 ถ้าวันนี้ไม่โดนคดีอะไรที่จะถูกถอดถอน
อืม อืม
หรือโดนจริยธรรมร้ายแรงอย่างคุณเศรษฐาเนี่ยผมก็ ไม่เห็นด้วยนะแต่โดนไปแล้วอ่ะ
อืม อืม
โดนไปแล้วเนี่ย การไปเป็นแค่คุณแพทองธารกลับไปเป็นกรรมการบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ก็เหนื่อยแล้วเพราะในตลาดหลักทรัพย์ มีข้อบังคับเรื่องจริยธรรมอยู่
ใช่ใช่
อืมค่ะ
ถูกไหมครับคุณเศรษ
จะ
ค่ะ
ฐาเองก็ประสบปัญหานั้น
กลับไปบริหารของตัวเองจะกลับไปบริหารแสนสิริก็ยังไม่ได้เลย
ก็ยังไม่ได้
ถูกต้อง
ซึ่งผมก็ว่ามันไม่ควรนะแต่ว่า
ครับ
มันเป็นเช่นนั้น
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้คุณแพทองธารเนี่ยจริงๆถามว่ามีอนาคตทางการเมืองไหมถ้าไม่โดนคดีเหล่านี้สมมติถอนตัวทัน
ครับ
นะฮะแล้วไม่โดนคดีเหล่านี้เนี่ยไปสะสมบารมี5
ครับ
ปี 10 ปียังผมก็ว่าคนก็อาจจะยังพิจารณาอยู่เพราะว่าต้องยอมรับว่ามิตรรักแฟนเพลงของพรรคเพื่อไทยก็ยังมีอยู่นะ
ครับครับ
กระแสอาจจะตกแต่ว่าฐานเสียงเขาก็ยังมีอยู่
ก็ยังเหลืออยู่
ค่ะ
ใช่ไหม
ครับ
อืม
อีก5ปี 10 ปีกลับมาแข่งกับคุณพิธาคุณธนาธรยังไหวเลย
ครับ ครับ
อืม
ครับครับพูดกันง่ายๆพูดกันง่ายๆคุณปุ้มสุรนันท์กำลัง
ครับ
ขายความคิดกับนายกอิงว่าลาออกเถอะเพื่อ ตัวของนายกเองเพราะการลา
อืม
ใช่
ออกมันเป็นการเบรกเกมคดีจริยธรรม ถ้าเบรกเกมคดีจริยธรรมได้อนาคตยังทำอะไรได้อีกเยอะแยะ
ใช่
ยังกลับมาได้อีก
ขณะเดียวกันการลาออก ก็เป็นการรักษาระบบให้
รักษาระบบ
ใช่ครับ
ระบบมันเยียวยาปัญหาภายในระบบของตัวมันเองว่างั้นเถอะ
มันไม่ถึงทางตัน
มันไม่ถึงทางตัน
ไม่เจอทางตันอืม
ครับ
ส่วนจะเอาใครขึ้นมาเป็นนายกคนต่อไปจะเป็นชัยเกษมจะเป็นใครก็ให้ระบบมันเคลื่อนตัวมันเองไป
อืม
คือเรื่องกลับสู่สภา
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นกระบวนการสภาไปอืม
ถูกไหมครับ แล้วเป็นกระบวนการสภาแล้วผมว่าใน
อืม
ค่ะ
สถานการณ์อย่างเงี้ย
อืม
เมื่อกี้ที่คุณดนัยคุณอมรรัตน์พูดเรื่องนายกรักษาการเนี่ยในสถานการณ์อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราให้มีการ ถ้าการเลือกตั้งมันต้องเสียเวลาไปอีก 3-4 เดือน
ครับ
ค่ะ
แล้วปัญหาที่เผชิญเหตุอยู่เนี่ยรัฐบาลรักษาการในช่วงยุบสภาเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้
ถูกต้อง
อืมใช่
เพราะฉะนั้นดีที่สุดคือกลับไปสู่สภาเลือกนายกขึ้นมาสักคนมีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็ม
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็ทำงานใน 7-8 เดือนเนี่ยรัฐบาลนี้นะผมเสนอเลยนะว่า ถ้าเป็นคุณอาจารย์ชัยเกษมเนี่ยผมเสนอ2เรื่องเดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
คุณดนัยเอาไปวิเคราะห์ต่อได้
ครับ
เรื่องแรกคือ
สองเรื่องคือ
คุณทักษิณกับคุณแพทองธาร ไม่ต้องเข้ามายุ่ง
อืม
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 ไปสู้คดีตัวเอง
ค่ะ
ไปสู้คดีทั้งกรกฎาคมที่เมื่อกี้คุณดนัยขึ้นชาร์ตเนี่ย
ครับ
เกือบทั้งเดือน
คุณทักษิณกับคุณแพทองธารไปสู้คดีตัวเอง
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ให้คุณชัยเกษมเนี่ยบริหารเหมือนกับ เป็นนายกที่มีความคิดอิสระ
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็จัดการตั้งครม.ที่หนึ่งเอาคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาทำเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับสองเรื่องรัฐมนตรี ต่างประเทศและรัฐมนตรีกลาโหม
ครับ
ที่มีอำนาจเต็มแล้วมีความเชื่อถือและเป็นการทูตเชิงรุกได้
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อืม
กลาโหมจริงๆพลเอกณัฐพลทำได้ดีให้เป็นเต็มตัวไปเลยก็ได้ แล้วก็เหมือนกับว่าใช้ตรงนี้บอกไปเลยว่า 7-8 เดือนต่อไปนี้จะทำเรื่องนี้
ครับ
ต้นปีหน้ายุบสภา
อืม
ครับอืม
แล้วก็ไปเลือกตั้งอืม
ครับ
อืม
ประเทศมันจะพร้อมมากกว่า
อืม
นะฮะตอนนี้มีผมเข้าใจนะว่าพรรคประชาชนเขาเรียกร้องให้ยุบสภา
ครับ
ผมเข้าใจแล้วผมก็คิดว่าถ้าลาออกไม่ได้ยุบสภามันก็เป็นวิธีทางประชาธิปไตยแต่ในประเทศในยามวิกฤต
ครับ
ไม่ควร
และความเชื่อมั่นที่มันมีน้อยอยู่เนี่ย
ค่ะ
ลาออกดีกว่า
ครับ
อืม
แล้วประเทศเดินต่อไปได้ 8-9 เดือน
ค่ะ
ต้นปีหน้ายุบสภาก็ค่อยว่ากัน
อืม
ยุบสภาต้นปีหน้าก็ยังทันก็ยังไม่สายเกินไป
ก็ยังทัน หรือถ้าเกิดบริหารได้ดีนะประชาชนอาจจะบอกว่าอยู่ถึง2570เลยอีกนิดเดียว
อืม
โอเค
เออก็อยู่จนครบวาระไป
ก็ครบวาระไป
แล้วก็ไปเลือกตั้งอีกทีหนึ่งจะได้ประเทศมัน
โอเค
ใช่ครับ
เดินไปได้อืม
โอเค
ประเทศมันเดินไปได้ในช่วงนี้ครับ
โอเค
ค่ะ
absolutely คุณปุ้ม
ครับ
นายกอิงครับเกมโอเวอร์แล้วลาออกเถอะสรุปได้ดังนั้น
ครับผม
ถูกต้องนะ
พาดหัวถูกแล้วครับ
พาดหัวถูกค่ะคำตอบก็ตรงด้วยค่ะเออ
เดี๋ยวคำถามสุดท้ายเลยคุณปุ้ม
ครับ
ผมสงสัยจังผมสงสัยคนรอบตัวนายกอิงวันนี้
ครับ
ไล่กันตั้งแต่เลขานายก เรื่อยไปจนกระทั่งมือกฎหมายของรัฐบาลและไปจอดป้ายที่เลขาครม.ผมมีคำถามเยอะมากเลยนะเนี่ย
ครับ
ในเรื่องของการให้คำแนะนำอะไรอย่างไรกับนายกอิงผมสงสัยจัง
ทำไมออกมาเป็นแบบนี้
ทำไม
แหม
อืม
ออกมาเป็นอย่างนี้
คุณพี่ดนัยครับเพื่อนผมก็เหลือน้อยลงทุกวันนะฮะ
อืม <laughs>
<laughs> จะให้ผมวิพากษ์แต่ละคนเนี่ยแต่ผมคิดอย่างนี้ครับ
เออ
ครับ
ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยวันนี้เนี่ย ตั้งแต่หนึ่งด้วยบทบาทของคุณแพทองธารและบทบาทของนายกทักษิณนี่เราปฏิเสธไม่ได้หรอก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ล้อมรอบเนี่ย หรือแม้กระทั่งคนในพรรคเพื่อไทยที่อาจจะมีความอึดอัดบ้างเนี่ย
อืม
ใครจะกล้าพูดคุณดนัย
อืม ใครกล้าพูดอืม
ใครจะกล้าพูดกับคุณทักษิณ
ใคร อ่า
อืม
ใครจะกล้าพูดกับคุณแพทองธารซึ่งเป็นลูกนาย
นายก อืม
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความไม่กล้าพูดบางอย่างเนี่ยมันทำให้ เสียจังหวะ เสีย เขาเรียกอะไรโอกาสบางโอกาส
อืม
อันที่สองเนี่ยความไว้วางใจของข้าราชการประจำเมื่อกี้คุณดนัยวิเคราะห์ถูกมากเพราะผมก็เคยรับราชการและเป็นลูกหลานข้าราชการ
ครับ ครับ
และตอนผมเป็นเลขานายกเนี่ยหน้าที่หลักสำคัญอันหนึ่งก็คือ ทำให้ข้าราชการเข้าใจในแนวทางของรัฐบาล
ครับ
แล้วไปด้วยกัน
อืม
คือข้าราชการเขาไม่ได้มาเป็นลูกน้องเราให้เราสั่ง
ครับ
นะเขาน่ะยืนอยู่นานกว่านักการเมือง
ค่ะ
อืม
ก็นักการเมืองมาแล้วก็ไป
ครับ
อืม
แต่เขาเนี่ยยังอยู่ในตำแหน่งหน้าที่จนเขาเกษียณอายุ
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมเขาก็อยากถูกเกษียณอายุด้วยความดีความชอบไม่ใช่
อืม
ครับ
ต้องไปติดคดีกับนักการเมือง
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ การทำงานประสานความสอดคล้องระหว่างข้าราชการกับนักการเมืองเนี่ยมันมีความสำคัญมาก
ครับ
ผมคิดว่าปัญหาเนี้ยมีปัญหาตั้งแต่ช่วงยุคนายกเศรษฐาแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นความเห็นทางกฎหมายความเห็นทางระเบียบปฏิบัติต่างๆเนี่ย มันกลายเป็นว่าผมคิดว่าฝ่ายการเมืองไม่ได้รับข้อมูลเท่าที่ควร
อืม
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 นะครับหรือถามคำถามไม่ถูก
อืม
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 นะฮะ
อืม
อย่างเมื่อวานเนี่ยผมก็ตกใจนะเมื่อกี้คุณดนัยขออนุญาตอีกนิดเดียว
อืม ครับ
คุณดนัยบอกว่ามีประชุมครม.เนี่ยผมก็ตกใจนะว่าเพราะมันมีข่าวออกมาว่ามีการตั้งคุณภูมิธรรมเป็นรองนายกอันดับหนึ่ง ซึ่งผมเช็คแล้วตอนหลังก็ไม่มีนะครับ
ครับครับ
แต่จริงๆมันมีไม่ได้คือนายกเข้าประชุมได้
ครับ
ค่ะ
อันนั้นผมเห็นด้วย
ฮะ
คือศาลมีคำสั่งตอนเที่ยงตอนบ่าย
ค่ะ
ครับ
แต่ว่า จะตั้งรองนายกภูมิธรรมไม่ได้เพราะว่าในพระบรมราชโองการเนี่ยให้รองนายกภูมิธรรมเนี่ยลาออก พ้นจากตำแหน่งทั้งรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหม
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นรองนายกภูมิธรรมไม่มีบทบาทจนกระทั่ง
ใช่ค่ะ ต้องรอเข้าเฝ้า
ไปถวายสัตย์
ต้องรอ
ครับ
ซึ่งก็แปลกจริงๆแล้วในการทูลเกล้านั้นเนี่ย
อืม
ทูลสามารถทูลเกล้าได้ว่าให้ คุณภูมิธรรมเวชนายภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหม
ตำแหน่งเดียวก็ได้
อืม
ตำแหน่งเดียวก็ได้
อืม
ยังคงความเป็นรองนายกอยู่
นายกอยู่อ่า
ถูกไหมครับแล้วก็ไปแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
อืม
ค่ะ
อืม
ในคำสั่งวรรค
อืม
ในคำสั่ง
ต่อไป
ครับ
ที่เสนออืม
ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการความไม่รอบคอบตรงนี้ มันทำให้เสียการน
อืม
อืม
ำถูกไหมครับเพราะ
ค่ะ
อืม
จริงๆแล้ว รองนายกสุริยะไม่ได้ผิด
อืม
แต่ว่ารองนายกภูมิธรรมถือว่า เข้มแข็งกว่าในฝ่ายการในทาง การเมือง
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลามันมีนายก ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยจริงๆรองนายกภูมิธรรมต้องรักษาการทันที
ครับ
อืม
เพื่อไม่ให้มีความรู้สึกว่าสุญญากาศ
ค่ะ
ครับ
แต่พอไปทูลเกล้าถวายอย่างนั้นเนี่ย
อืม
ครับ
รองนายกภูมิธรรมไม่มีอำนาจเลย
เออเพราะไม่ได้เป็นรองนายกอืม
เพราะไม่ได้เป็นรองนายกด้วย
ค่ะ
ผมจึงได้ถามคุณปุ้มว่าคนรอบตัวนายกอิ๊งวันนี้เกิดอะไรขึ้น ไล่เรียงตั้งแต่เลขานายกเลขาครม.
ดูไม่ละเอียด
เออ
ไปจนกระทั่งถึงมือกฎหมายของรัฐบาลนาทีนี้เห็นชัดว่าคนทำเรื่องทูลเกล้าให้กับนายกอิ๊ง
ผม
หลวมมาก
ขาดความละเอียดรอบคอบสักนิดหนึ่ง
หลวมมาก
ใช่
หลวมมาก
อืม
ซึ่งอันเนี้ยผมไม่ขอโทษท่านเลขาครม.ผม
ค่ะ
ไม่โทษท่านเลขาครม.
อืม
ผมคิดว่าต้องโทษนักการเมืองฮะ
อืม
อืม
ต้องโทษนักการเมืองครับ
โอเค โอเค
ค่ะ
การสั่งการสั่งราชการ วันนี้เนี่ย ทุกคนก็บอกว่าอ่ะถ้าการเมืองอยากได้อย่างนั้นเขาก็ทำให้
โอเค ครับ
แต่ว่า
ค่ะ
มันจะมีช่องโหว่ในการที่ คุณไม่ถามให้จบ
อืม
คือคิดไม่จบกระบวนความ
โอเค โอเคโอเค
คือดูให้ครบ
ถ้าคิดจบกระบวนความ
โอเค
ทุกมิติ
ก็จะมีการปรึกษาหารือว่า
โอเค โอเค
ท่านเลขาครม.ไอ้อย่างเงี้ยทำได้ไหม
โอเค
อืม
ถ้าผมอยากให้รองท่านภูมิธรรมเป็นคนรักษาการเลยในการหยุดปฏิบัติหน้าที่
ครับ ครับ
จะต้องเขียน
ครับ
คำสั่งอย่างไรหรือต้องทูลเกล้าอย่างไร
ครับ
ค่ะ
ครับ
อันเนี้ยผมคิดว่าเลขาครม.กับเลขากฤษฎีกาให้คำปรึกษาได้
ครับ โอเค
เออ
แต่ถ้าฝ่ายการเมืองสั่งอย่างเดียว
อืม
ครับ
ผมคิดว่าไม่เกิดขึ้น
โอเค
อืมช่วงนั้นมันชุลมุนด้วยหรือเปล่า
คุณปุ้ม
มันก็ชุลมุนด้วยแห
กราบครับ
<laughs> เออมันชุลมุน
ละ
โอเคโอเคโอเค
เรื่องชื่อด้วยอืม
ใช่ไหมอาจ
โอเคโอเค
ค่ะ
จะไปลอกคำทูลเกล้าเดิมๆ
ค่ะ
ครับ
เอาให้พ้นเลยแล้วก็ตั้งใหม่เลย
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับครับ
แต่ ในยามวิกฤตมันต้องคิดละเอียดขึ้นครับ
โอเคได้ครับได้ครับ
อ่ะรับทราบ
ครับผม
คุณปุ้มเราคุยกันครึ่งชั่วโมงกว่าๆผมสรุปได้คำเดียว
ว่า
ลูกนาย
<laughs>
คำนี้มันทำให้ แพ้ตั้งแต่ยกแรก
มันใช่ครับ
มันทำให้แพ้มาตลอด
ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณปุ้ม
ครับผมครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณสุรนันท์เวชชาชีวะค่ะอดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็อยู่ตำแหน่งตรงนี้มาก่อน
ไอ้ตอนที่ คุณปุ้ม เอ่ยคำว่าลูกนายเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปฟังอีกทีนะไอ้คีย์เสียงแกน่าสนใจมาก
ใช่
แกใช้คีย์เสียงที่แม่
บอกเล่าเรื่องราวได้อะใครอยู่วงการนี้จะรู้